อันนี้คือผลงานไปเก็บเห็ดมามื้อนี้เห็ดดำหวานเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็ดแซ่บห้าดาวเด้อพี่น้องเด้อเห็ดตัวนี้ มื้อนี้ไปเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยมีแต่ดอกงามๆอ้วนตุกปุกเบิ่งแหน่ ดอกเพิ่นขาเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าแม่นผู้ไปเก็บบ่โลดอ้วนตุกปุกอยู่เนาะค่ะเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่ง การเก็บเห็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะว่ายายพร จะพ้อเห็ดกองามๆให้พี่น้องเฮาได้ลุ้นนำกันบ่ อันนี้คือเห็ดรุ่นแรกของปีพศสองพันยี่สิบสองเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ได้ ตามไปเบิ่งนำยายพรกันเลยค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เฮาทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ยายพรก็พาเข้าป่าเห็ดตามเดิมตามเคยเนาะค่ะเนาะ ยายพรก็ได้กลับมาถึงออสเตรียแล้ววังหันยายพรก็คือไป กลับบ้านไปคือเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายพรก็สิพามาเก็บเห็ดพี่น้อง เอาคุยไปนำเว้าไปนำเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดดำนั่นล่ะค่ะ เบิ่งพี่น้องเห็ดกำลังงามๆเลยเบิ่งแหน่ มีแต่กอใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยอืม ดอกกำลังเป็นตากินเลยพี่น้อง เห็ดดำหวาน เบิ่งพี่น้องมีแต่กอใหญ่ๆ เบิ่งแหน่ โอ้ย พี่น้องเบิ่งก่อนี่เบิ่งดูโพดพ้อคักบ่โอ้ยยายพรก็สิฟ้าวตัดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ยายพรมาส่องเบิ่งแล้วก็สิฟ้าวไปเข้างานพี่น้องมื้อนี้เข้างานสิบเอ็ดโมงพี่น้องงามคักบ่เดี๋ยวยายพรก็ขออันโงยเห็ดให้พี่น้องเราเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นการช้าที่เรามาตัดขาเด้อค่ะเด้อก็เริ่มเข้าหน้าหนาวมาแล้วเนาะค่ะเนาะเสียงอันนกฮ้องพี่น้อง พู้นน่ะพี่น้องเห็นบ่พู้นน่ะ แล้วยายพรพาไปเอากอพู้นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งกลุ่มนี้ โอ้ย สะออนเห็ดบาดทีนี้ เบิ่งฝนตกถึกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเห็ดก็ได้ เบิ่งกำลังงามๆ อ๋อ เบิ่งขาเห็ดไปพี่น้อง สอนนำยายพรบ่ เห็ดดำหวานรุ้นแรกของปีพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง งามคัก อันยายพรก็จะเอาเป็นกอแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง โอ้ยน่าเบิ่งในเพิ่นอันอยู่ตื้นๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยายพรตัดขาก่อนเด้อค่ะเด้อ พุ่นน่ะพี่น้องงามค่ะบ่ ได้เต็มกระตาแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกงามๆเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะกอนึงพุ่นน่ะ โอ้ย เอาไปแล้วพี่น้องเห็ดข่อย นี่งามคักพี่น้อง โอ้ ดอกกำลังพอกินเลย เอา เดี๋ยวยายพรตัดขาก่อนเด้อค่ะเด้อ งามคัก เบิ่งเบิ่งพี่น้อง โอ้ยเบิ่งแน่ คอยละสะอ่อน งามคักงามแน่พี่น้องดอกกำลังเป็นตาแซ่บเลย โอ้ยสอนคักพี่น้องเอ้ย เห็ดดำหวานยังมางามคักงามแน่คักแท้ นี่ ขาอ้วนตุ๊กปุกเลยพี่น้อง โอ้ย พู้น โอ้ย พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ดอกกำลังงามคักงามแน่โอ้ยสะออน สะออนพี่น้องสะออน กอนี่เราเอาไว้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ อันมื้อนี้ได้เต็มกะตาแล้วพี่น้องพอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ตัดขาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยได้เต็มตะกร้าแล้วยายพรก็ขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะยายพรก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ยายพรยายพรก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรงนะคะอืม